สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกลับมาอีกแล้วค่ะ กับการทำเล็บให้สวยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเล็บเก่าของลูกค้าและหักไปแล้วหลายนิ้ว และเราก็จะเติมเสริมอะคริลิกเข้าไปด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะรู้วิธีการเสริมอะคริลิกและต่ออะคริลิกนะคะ แบบเน้นๆเลยจ้า หลังจากที่เราเตรียมหน้าเล็บแบบจวดๆมาแล้วนะจ๊ะ ก็คือว่าอันนี้ก็คือถึงขั้นของการต่อเล็บแล้ว นั่นหมายความว่าเราลงน้ำยาเช็ดแอลกอฮอล์ลง bonder และ primer แล้วนะจ๊ะทุกคน ในอันนี้ก็คือว่าทำไปแล้ว 2 นิ้ว แต่นิ้วที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อันลูกค้าเพิ่นนี่ต้องการให้เล็บยาว แต่บ่อยากตัดเล็บออก เพราะเล็บเพิ่นนั้นเสริมได้ บัดนี้ลูกค้าอยากได้เล็บยาวกว่าที่เป็นอยู่นะจ๊ะ แล้วก็เล็บฉีกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะเสริมเข้าไปโดยการใส่ฟอร์มเข้าไปโลดนะจ๊ะ แต่ว่าทุกคนจะไม่ใช่ลูกค้าทุกท่านที่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ก็คือว่าเล็บลูกค้าบ่ได้แหงนนั่นจ๊ะ บ่ได้เชิดนั่นเอง ก็เลยใส่ฟอร์มแล้วโปะอะคริลิกเข้าไปโลดนะจ๊ะ แล้วเล็บฉีกก็ตัดเป็นแง่งไว้ก่อน เพื่อถ้าเราไม่ตัดเป็นแง่งก็คือว่าเล็บแง่งนี่จะไปชวนให้เพื่อนฉีกตื่มนะจ๊ะ นี่ หลังจากนั้นอันนี้ผลงานของครูพี่ป้อมนะจ๊ะ เตรียมหน้าเล็บก็คลีนทำความสะอาดเสร็จลงน้ำยาและใส่โฟม เสร็จแล้วก็จะใส่อะคริลิกเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นแบบเน้นๆเลยนะคะ อันนี้เป็นการเสริมหน้าเล็บโดยที่ไม่ต้องตัดหน้าเล็บลูกค้า ข้อดีของเขาก็คือว่าการมีหน้าเล็บของลูกค้าอยู่นั้นจะทำให้เล็บนั้นไม่หักง่ายนั่นเองนะ แล้วลูกค้าก็รู้สึกว่าเสียดายเล็บเหมือนกันนะ เราก็เลยเสริมเข้าไปโลดเลยนะจ๊ะ อันนี้เกือบสุดฟอร์มจ้ะทุกคน ลูกค้าเพิ่นแบบว่าอยากได้เงาๆ อะคริลิกเข้าไป หว่างหั้นก็ทาไพรเมอร์เสร็จแล้วนะ กดอะคริลิกให้เชื่อมกับเล็บและทุบๆให้เป็นทรงเหลี่ยมนั่นเองนะจ๊ะ บ่มีอีหยังหลายเหมือนการเติมเล็บปกติเลยจ้า บัดทีนี้ก็เบิ่งกันแบบเพลินๆไปเลยนะจ๊ะ จวดๆ อันนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆนะจ๊ะ เราจะมีทั้งวิธีการเสริมหน้าเล็บแบบนี้ และก็การต่อด้วยนะคะทุกคน ดูให้จบเด้อ พวละ อันละ อันละเกือบสุดฟอร์มนะจ๊ะ นี่ปานี้สุดจะครูพี่ป้อมคือแบบ กะให้เฉียบ กะให้เฉียบไปเลยนะจ๊ะ นี่ ป่ะ ดูด้วยภาพแล้วจะเปิดเพลงให้ฟังนะจ๊ะ จวดจวด บัดทีนี้ก็มาถึงนิ้วที่จะต้องใส่ฟอร์มนะจ๊ะ วิธีใส่ฟอร์มเบิ่งเอาเอง อ่ะ ก็คือว่าด้ามพู่กันนั้นมีประโยชน์ฉันใดก็คือว่าเอาไป ยัดและ ให้ฟอร์มชิดกับ เล็บลูกค้าและดัดทรงได้นั่นเองนะจ๊ะ เบิ่งวิธีเอาก็แล้วกัน อ่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะต่อปกติ เอ้ย ข้างหนึ่งทำเสร็จแล้ว งามบ่คะทุกคนนี่ นิ้วชี้ที่จะต้องต่อคือโครงสร้างเล็บของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะเอาข้างอีกข้างหนึ่งนะมาเทียบว่า จากโคนเล็บลูกค้าถึงปลายฟอร์มเนี่ย ยาวกี่สเกลนะจ๊ะเราหลังจากนั้นเราก็ กะเอาโลดเอาไว้เผื่อตะไบด้วยนะจ๊ะ ลงน้ำยาและใส่อะคริลิกเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ ดูก้อนแรกว่าวางตรงไหน นี่ค่ะ วางแรกก็ทุบให้เข้าซอกนะจ๊ะ เอาบ่พอก็เติมอีกจักหน่อยสิ หลังจากนั้นก็ตบตบซุกซุกซอกซอกเข้าแง่งเข้าจมูกเล็บและก่อทรงให้เป็นทรงเหลี่ยมให้เป๊ะเวอร์และเสริมเข้าไปเลย ซึ่ง จะอธิบายแค่เพียงเท่านี้ แล้วจะเปิดเพลงให้ฟังนะจ๊ะ จบจบ หลังจากนั้นเราก็ตะไบให้ทรงเล็บใกล้เคียงกันและรวมไปถึงการวัดแต่ละนิ้วให้ใกล้เคียงกันนะจ๊ะและการวัดแต่ละนิ้วทั้งสองข้างให้ใกล้เคียงกันด้วยจ้า บัดทีนี้ก็เล็บที่เราเสริมไว้นั้นเขาจะมีความเป็นแยกระหว่างอะคริลิกกับเล็บอยู่นะจ๊ะก็คือจะเป็นขั้นอยู่เราก็เจียเหมือนเราเติมโคนเลยค่ะให้อะคริลิกกับเล็บจริงเชื่อมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองรวมไปถึงการทำความสะอาดให้ดูเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะหมุนเนี่ย ค่ะหมุนซ้ายหมุนขวา ซองเบิงจังหน่อยซิและเก็บให้กิ๊กเลยจ้ะเราจะเก็บงานให้เป๊ะเวอร์ และก็นี่อันนี้เป็นหัวเจียของเซรามิกนะจ๊ะโอเค แล้วก็ถึงขั้นของการตะไบ เราก็ อาจจะไม่ได้โฟกัสใดๆมากนะคะทุกคนอาจจะไปเบิ่งผลงานโลดและจะเปิดเพลงให้ฟังนะจ๊ะโอเค และตะไบเสร็จแล้วก็จะสวยงามเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ และดีไซน์แล้วทุกคน งามบ่คะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ จบจวบ